สวัสดีค่ะกลับพบกันแล้วนะคะกับมิมคิมิไมค่ะ ทุกคนคะวันนี้มิมมาอีกแล้วนะคะ กับ reaction ของสาวๆ BonBonGirls ซาหลิงซาน ก็คือเมื่อวานวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ สาวๆ BonBonGirls ได้ไปเข้าร่วมงานฮูหนานทีวี สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะทุกคน ซึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือวันนี้นะคะ เป็นวัน Single Day ของประเทศจีนนะคะ หรือว่าวันฉลองคนโสดนั่นเอง เหมือนจะเรียกว่าเป็นวันซับจางก็ได้ทุกคน เนื่องจากว่าเป็นอะไรที่เซลล์หนักมากนะคะ ก็คือซับรั่วไหลออกจากกระเป๋าเลยจ้า เสียทรัพย์นะคะทุกคน นอกจากนั้นนะคะ เมื่อวานเป็น stage ที่มิมเชื่อว่าหลายๆคนต้องตั้งตารอหนักมากจริงๆ แบบจับตารอเลยนะคะ เป็น stage ที่สาวๆ BonBonGirls ซานหลิงซานได้ collab ร่วม stage กับหนุ่มๆรุ่นพี่ R วัน S E ค่ะทุกคน คือมิมอะเฝ้ารอ stage นี้มาตั้งแต่สาวๆ เพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่หนุ่มๆ R วัน S E เพิ่งเดบิวต์ก็ได้ร่วม stage กับซื่อเจียด้วยนะคะ อย่าง Rocket Girls จะไม่ให้ตั้งตารอยังไงไหว stage ร่วมแบบนี้นะคะ ซึ่ง stage ร่วมของสาวๆ BonBonGirls กับหนุ่มๆ R วัน S E นะคะ ก็จะมาใน สอง เพลงด้วยกันนะคะ เพลงแรกก็คือ Call Me Call My Name อันนี้จะเป็นเพลงธีมรายการของหนุ่มๆ R วัน S E นะคะ ช่วงช่วงก่อนเดบิวต์นะคะ ส่วนอีกเพลงหนึ่งก็คือเป็น You Are My Everything อ่ะ ไม่ใช่ You Are Everything to Me นะคะ เป็นเพลงธีมรายการเหมือนกันนะคะ ของสาวๆ BonBonGirls ซาหลินซานะคะ เป็นเพลงธีมเออเป็นเพลงธีมรายการประกวดนะทุกคน นั่นแหละ ถ้าไงแล้วไม่รอช้า เรามารับชม stage ของสาวๆ BonBonGirls ซาหลิงซาน collab stage with หนุ่มๆ R วัน S E ในงานหูหนานทีวี หนึ่ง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  ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ แต่มิมขออนุญาตใช้เป็น fancam นะคะ ขอ react เป็น fancam แทนนะคะ เนื่องจากว่า เอ่อ คลิป official นะคะ ลิขสิทธิ์ของเขาแรงจริงค่ะทุกคน ทำยังไงก็โดนบล็อกทุกทางนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้เลยนะคะ ถ้างั้นเรามารับชม stage fancam แฟน fancam stage นะคะ ของสาวๆ BonBonGirls ซาหลิงซานกับหนุ่มๆ R วัน S E R วัน S E ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้างั้นเริ่ม สติ สติ โอเค เริ่ม อันนี้เป็นช่วงที่หนุ่มๆ R วัน S E perform อยู่นะคะ แล้วดูแบบเจ๊หลิวยุกยิกยุกยิกน่ารัก โอ้ยไอ้เต้าดุกดิกมากเลยเนี่ย เจ๊หลิวคือแบบเต้นตามนะคะ เจ้าเย Xilin แล้วดูแบบเสียงแฟนกรีกราดกรีกราดนะทุกคน แม่เราเป็นปลื้ม แต่เอาจริงชุดวันนี้ชุดเน่คือแบบ มันเอวลอยหนักมากเลยทุกคน โชว์ไปนิดนึงนะคะ Xilin แต่น้องก็ไม่ได้ดูเซ็กซี่นะ น้องก็ยังดูน่ารักน่ารักอยู่นะคะ และที่เน่ขาดไม่ได้เลยก็คือ accessory โบนะคะทุกคน Zhuoxuan นะคะ Xilin เจ้าเย่ คนเดินผ่านเยอะจัง หืม สะบัดผมกันสุดมากเลยทุกคนแบบ อื้อหือผมปิวมาก Yijin คือแบบสะบัดผมทีแบบ ไปหมดเลยนะคะทุกคน อ่าอย่าเดินกันเยอะดี เอ๊ะหรือว่าป้ายนะ ไอ้เสียงแฟนกรีด Yijin ชูป้ายไฟ ออยชุดน่ะ ชุดมันน่ารักนะแต่มันโป๊ไปหน่อยอ่ะ วันนี้ทรงผม Yifan น่ารักมากเลยทุกคน ชอบมาก แล้วก็เดินนะคะ เดินสวยๆนะคะทุกคน Xilin มีแบบโบกมือทักทายแฟนๆนะ เจ้าเย่นะคะ <laughs> เน่กับ Yifan คือวิ่งวิ่งดุกดิกดุกดิกไปประจำตำแหน่งนะวิ่งไม่ทันนะคะ Call Me Call My Name นะคะ ต้องเต้นแบบเท่ๆทุกคนเป็นเพลงผู้ชายเนาะ โอ้ยน่ารัก โอ้ยเสียงแกรก เต้นเพลงน่ารักมาก หนุ่มๆรุ่นพี่ก็คือเต้นแรงอยู่เหมือนกันนะทุกคน น่ารักอ่ะ แฟนคือแบบ อยากจะแบบยื่นแก้วไปให้แล้วบอกว่าเธอจิบก่อน จิบชาน้ำผึ้งมะนาวของเราก่อน บำรุงเส้นเสียง คือแม่แม่กรีดกันแบบเสียงแหบเสียงแห้งไม่ไหวแล้วอะทุกคนแบบ เสียงหายไปเลยจ้า ดีมากเลยไง อ๋อ คือแบบ นิดนึงนะทุกคนชุดน้องมันแบบ ผ้าน้อยไปนิดนึงอะอือ เอวลอยหนักมากเลยแบบอย่างเงี้ย แล้วกระโปรงแบบ ไม่ใช่กระโปรงสิเป็นกระโปรงกางเกงเนาะแบบสั้นมาก แต่ก็คือแบบใดๆก็คือแบบขาวมากเลยทุกคน โอ้ยสติแม่ มิมคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ทำไม Collab Stage กับหนุ่มๆ R1SE ถึงได้แบบ ไม่มี interaction อะไรเลย ไม่มีแบบว่า เต้นด้วยกัน หรือว่าแบบหันหน้ามองกันเลยอะไรเงี้ย คือ แบบนี้คือมันเป็นตั้งแต่ เอ่อ Collab Stage หนุ่มๆ R1SE กับสาวๆ Rocket Girl แล้วนะคะทุกคน ก็คือแบบ หันหลังชนกันนะ แล้วก็แบบเต้นเพลงใครเพลงมันนะคะ นั่นแหละ อาจจะเป็นธรรมเนียมของ วาจิจิวาก็ได้ค่ะทุกคน เหมือนเขาอาจจะแบบกันดราม่าหรือเปล่า กัน ship อะไรอย่างนี้ ปกป้องศิลปินนะคะ แต่มิมเชื่อว่าจะต้องมีรายการอื่นๆ ที่หนุ่มๆกับสาวๆจะได้มา พบปะหรือร่วมแสดงร่วมกันบน stage แน่นอน เพราะงั้นก็รอติดตามดูต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ถ้าไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มิมจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะ สุดท้ายนี้มิมจะทิ้งท้ายด้วยคลิปของสาวๆที่ถ่าย TikTok หรือว่าโตอิ้งนะคะทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็จะทิ้งท้ายด้วยคลิป fancam ของน้องเนเน่แบบสั้นๆนะคะ ช่วงที่เต้นเพลง ของหนุ่มๆ R1SE แล้วก็เพลงธีมรายการนะ ถ้างั้นก็อย่าลืมรอดูกันนะคะ ถ้างั้นมิมไปแล้วค่ะ เจอกับมิมใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
大哥没文化，大哥也不喜欢说话。大哥没文化，大哥也不喜欢说话，但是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 大哥爱大哥爱。
搞错了，再来。
I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about a
Let it show. So I'm putting my defenses up, 'cause I don't wanna fall in love. If I ever did that, I think I'd have a heart attack.
你小心，一吻便颠倒众生，一吻便救一个人，给你拯救的体温，总会再捐给某人。一吻便偷一个心，一吻便。
谢谢谢谢 R 一 S Rise，谢谢硬糖少女三零三，谢谢。我们邀请两位代表，我们 Rise 代表何洛洛和硬糖少女三零三的代表陈 Zhuoxuan 来跟我们互动。好。